เอาตายเอ้ยเดินทางมาหาเนี่ยตาย นะฉันมาบ่คือหมู่ด้วยบาท
เอาฮอนอีลาฮอน ต้นกกน้องไม่ไปบ้านต้นก้างน้องไม่ไปป่ามาสิแม่ผู้สาวสำน้อยส่วนสีน้อว่าบ่เคยคนงามเอ๋ย
โอ้ย เจมันบักเวทมึงเอ้ย
นางเอ้ยคันว่ามีเจ้าแม่นหมอยแล้วแล้วพระนอนแม่นแต่ปองขนจองคือจังบายหมอยน้องเด้อสีบ่ยัง นางนาโอ้ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย คู่แต่งงานกับคู่ปฏิตีสากรได้แก้ว บาทว่าราษฎรแต่งงานกับราษฎร คติหนีทกส บาทว่าหมอแต่งงานกับหมอได้แก้วมานี่ ว่ามันเป็นแนวไหนเว้ย
ห่วยมันก็ดีแล้วเว้ยต่างฝ่ายต่างมีเงินเดือน
มันบ่แม่นแนวนั้นได้แก้ว
จะได้สัก
พวกฉีดยากันเบิดคืนนั่นที่
โอ้ยบักเวทมึงเลย
บางนางก็เลอสร้างเด้อแม่นสายเสาได้เด้อเป็นหัวแม่อ้ายสิเป็นพระแม่นผู้เลี้ยงเที่ยวซี่เด้อตั้งแต่งัวคนงามเอ๋ย ซอยซอยกับพี่น้องฟังซอย
มึงสอยนำเข้าไป
นกกระแทกมันบินจากปลายกก ฝนบ่ตกปัดหัวล้านแตกเถิก
เอานี่มันสั่งหลายบาท บ่สอยไปซะ ต้องเห็นมาวนมาเวียนซะนั่นอีกละ
คนไทย ตายได้มาเด้อเป็นนี้ พอมียังแล้วมาตอนนี้แต่พรเด้อเป็นใหม่ คนฟังเด้อผู้ทานยาที่มาเด้อเป็นปะไก่ ว่าใจไม่ยังไฟข้างผู้นี่เมียเด้อนอนอยู่ทางเที่ยวหุ้มน่าอยู่สุขคืนคนเอ๋ย อำนางมาจะได้น้าเห็นไหล แต่คนเอ๋ยให้ที่เกิดมาเป็นเกิดบ่เห็นดีเจ้าตั้งแต่น้อยก็ใหญ่มอยมาสัมผัสเพียงไก่โตแพ้ตัวเองหลายหนาโอ้ เตมาจะตายเดียวนี่ โยกเว้ย เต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 ยก มันมามันบ่คือหมู่เด้อบาด พี่ยังแก้วคือจมมูมามับมานี่โอ้ยก็บ่จมจังใดอันซอยก็อย่าซอยไปตัวที่ตัวแดนเลยแม่เว้ย ห่วยมันเป็นหยังแก้วโอ้ยก็อยากอายเพิ่นแหน่อันคนมาเบิ่งบักหลายหนึ่งซอยไปมาริมมาลอยตัวก็ดีก็ได้ ห่วยแก้วเออน้องมามื้อนี้คิดว่าสิพาเอาเฮ็ดจังไดเว้ย เออเฮาเอิ้นตัวมามื้อนี้นอตาย มาซอยการซอยงานเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นมื้อนี้เฮาคิดว่าไอ้ส่วนตัวนี้เดินทางไปหาญาพอ ว่าญาพอสิพาพวกเฮาเฮ็ดจังไดทำจังใดซั่นเด้ หัวจะสั่นบ่สั่นแก้วหัวแก้วมันคือฮ้อนคือเอาที่ว่าไว้มื้อนี้แหมโอ้ยมันก็ฮ้อนแน่ล่ะตาย มีหน้าเมษากับมอขมาแล้วมีหน้าแล้วก็ฮ้อนธรรมดาแล้วเว้ย จะนอนกับฝนตกเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแทนที่ แก้วแก้ว ก่อนสิไปให้ร้องเสียงมาก่อนนะเอาเสียงเฮาชักเป็นแนวไหนนี่เอาหีฟ้าวร้องได้ฟ้าวไป เนี่ยเฮ็ดหยังตายเอาร้องเสียงเว้ย ร้องสมาธิร้องคอยแต่ โอ้เว้ยยังอีกตายเดียวดีไหม เอาตัวนี้เรียกเสียงตู้ยักษ์บอกโอ้ยตื่นเบิดแห้งเว้ย แต่มั่วมันตกกล้วยเลยนี่ ผมเรียกก็เรียกเบิดเหือเบิดแห้งพะโล แก้วแก้วมันหอนเนี่ยสิห้องหาลมจังบาทได้เสียที่ไหนก็เฮ็ดแล้วเฝ้าเดินทางไปพูดห้องมาเนี่ยตายให้มันล่มมาเนี่ยให้มันเย็นเนี่ย เบิ่งเบิ่งให้ออกลี่ล่าก็แม่เว้ย ห้องหาลมจังมาก่อน ลมมันเชยมาพาใจกองแกง ลมมันเชยแรงพาให้มวยกระจุยกระจาย อยากกระโดดทะเลชีวิตเสเพลนั้นไม่อยากตายแสนเสียดาย โอ้สมคือสิได้แห้งที่นอกบานนี่เนาะตายแล้วไม่ได้เซิงโอ้ยบ่เวียนมึงเลยครับ กูจะกูเปิดมึงแย่ เอาดีๆเลยนะตาย หัวยังแก้วเดียวนี่ อันร้องเสียงก็ร้องดีๆแต่ไม่เว้ยร้องไปมาริมมาลอยตัวนี้ก็ได้ เอาก็ร้องแนวนี้ตัวเว้ยสิร้องแนวไหนจะร้องเสียงกันยังวะ โอ้ร้องให้น้องลาห้างเครื่องขึ้นเต้นสันตัวมันจะเป็นร้องเสียง บ่เอาแนวนั้นบ่แก้วก็จังสั่นตัวเว้ยเอาจารย์ดาวดนตรีเข้าสู่ดีๆมีมือคนละสั่ง ละคิดเห็นเด้คิดเห็นคำโบราณเว้า มาหลายปีตั้งแต่เก่า ค่าดองถึง2 บาทเจ้าโบราณเว้าเมียนอีหลี ผิดกันไปครับยุคนี้ค่าดองพี่ถึง200,000เบิดปัญญาที่หาแฟน หาแฟน มักผู้เดียวพอเจียวซ้ำ น้องถูกชายพร้อยนั้นเอาเงินแสนมาแบ่งอ่อน เลยใจอ่อนละเมืออายตัวกิน บ่พอปีซ้ำเขาทิ้งมาไม่ใช่คนรวย มาเหลือใจเด้นอ สงสารแฟนคนสวยปล่อยถูกเขาลวงซ้ำ คนใจดำเขาทำเจ้า เอาใจแล้วทิ้งปล่อย ถือว่าน้อยป่าน้องเป็นแม่ คือทางอาย ที่รับเอาเด้อ คนงาม เห็นข่าวที่จะตามหาให้เจอเห็นว่าเธอจะไปอยู่ที่ใด ที่รักแล้วไม่จะตรงไหน จะอยากไปรักก็ไม่ เจอกัน หน้ามองเธอทำหน้า อยากคุยอยากนั้น กับน้องมาจับเอาคุยกันตามหาเธออยู่ประจำคนไม่มา เจอกันแล้ว เจ้าใดก็ทำทางเจอกันแล้วเจ้าใดก็ทำทางก็เป็นแม่ แม่ นางว่าดี เปรียบแค่รถ คือสองน้องพี่ยังที่กันหลายตัวพี่ชายบ่มีเงินยังจะรอมือสองเจ้า คนเราจะใจคนจะตายแต่ว่าเอากันไม่ได้ย้อนว่าเอามันเกิน จะมีเมียมีสองก็ต้องทนว่าสนามาบังลมมีคนรักเต็มตัว คนสวยเจ้าอย่าเสียใจแต่ว่าเพียงรักได้ไม่เป็นไรอย่ากังวล กับนางเธอจ้าอย่าสู้สนว่าสงสารคนจนคนเราเงิน น้องเอาแล้ว คุณหาพ่อแม่ น้องเอาแล้วคุณหาพ่อแม่อยู่ใต้ดงเดือนเด เอา สองกลับ น้อง แม่ไปขอ แม่ขอไปทนลูกทั้งสองสามคน คอยกัน นอ นอ มาฮอดพี่น้อง